สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันช่วงเย็นๆของวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 ค่ะ วันนี้ทางร้านก็จะมาอัปเดตค่ะว่ามีรถคันไหนที่สามารถ ยังขายได้นะคะ ที่ยังไม่ติดจองค่ะ ก็จะมาอัปเดตกันค่ะ จะมีคูโบต้า L3608 คันนี้เลยค่ะ ที่ยังไม่ติดจองนะคะ ที่ยังขายได้ค่ะ คันนี้เป็นคูโบต้า L3608 เป็นคูโบต้า 36 แรงค่ะ ทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ใส่ท่อลั่นให้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คันนี้ใช้งานได้ 2,600 ชั่วโมงค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 56 เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ คันนี้ยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ เปลี่ยนมาใหม่ได้1คู่เลย ยางหลังเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะ สีท้ายทางร้านเก็บให้ค่ะ เป็นสีเทาของคูโบต้าแท้เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ เป็นมีดด้านหน้าตาช้าง แล้วก็เป็นผาน 22x5 ใบ ตาช้างเหมือนกันกำลังเก็บสีอยู่ค่ะ ใบเหลือเต็มเลยค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา 265,000 บาท 265,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น สวยๆ ไปเลยค่ะ ใบด้านหน้ากับผานพวนตาช้าง 5 ใบค่ะ ยางสวยมากค่ะคันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ พร้อมลุยงานเลยทันทีเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดถนนเลยค่ะ ถนน4เลนค่ะ ท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ ก็โทรสอบถามเส้นทางได้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปักหมุดให้ค่ะ ท่านใดได้ไปใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนทันทีค่ะ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองให้ใหม่ค่ะ เช็คระบบซีล4ล้อ ลูกหมาก ลูกปืนค่ะ เช็คเรียบร้อยค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ก็ขายเงินสดค่ะ ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสนะคะ สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ค่ะที่ร้านเลยค่ะ เก็บสีให้สวยๆเลยค่ะคันนี้ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลย แล้วก็จะมียันมานะคะค่ะยันมา39 แรงค่ะ จะเข้ามาอีกคันนึงพรุ่งนี้ค่ะ มียันมา39 แรง 2 คันเลยค่ะที่ร้าน เป็นรถจดทะเบียนปี 58 แล้วก็ 59 ค่ะ ยันมา39 แรง ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ วันนี้ทางร้านก็ขอจบการนำเสนอรถไถ ที่ยังไม่ติดจองนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ